สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้อนันตชัยปราบวงศาจากสังกัดสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย ตำแหน่งที่เล่นนะครับ ก็ผมเล่นตำแหน่งหน้าเป้าครับ ส่วนสไตล์การเล่นของผมก็คือ เล่นแบบดุดัน จังหวะเข้าบอลจังหวะยิงบอล แมตช์ไหนที่แบบว่าเป็นดวงของเราอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะมีอยู่แมตช์หนึ่งครับที่ผมอยู่ทีมเก่าที่อยู่เกษมบัณฑิตนะครับก็ตอนเจอกับห้องเย็นท่าข้ามในบ้านแมตช์นั้นน่าจะเสมอ 3-3 หรือ 2-2 เนี่ยครับผมจำไม่ได้ก็ ผม ชิปเปิดไปให้บางแบงค์แล้วบางแบงค์วอลเล่แล้วเหมือนฉลับเทโก้โมล่าเข้าไปอย่างเงี้ยก็ตีเสมอแล้วจบเกมก็เสมอกันไปครับ ส่วนตัวผมคือเชื่อเรื่องดวงเพราะว่าเราก็บูชาพระบูชาพวกอะไรที่อยู่ในห้องอยู่แล้วก็ก่อนออกจากห้องครับก็จะไหว้ พระพิฆเนศแล้วก็พระ ก่อนออกจากห้องตอนไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย สำหรับปีนี้นะครับเบเกอร์ก็ได้จัดรองเท้าขึ้นมาสำหรับคนที่เชื่อเรื่องดวงหน่อยสำหรับผมนะครับก็ผมเกิดในราศีมีนก็ รองเท้ารุ่นนี้ก็จะทำมาพิเศษก็คือจะมีรูปปลาคู่แล้วก็จะมีสลักชื่อของผมมาส่วนสีนะครับคนราศีมีนเขาบอกว่าจะถูกโฉลกกับสีเขียวรุ่นนี้ก็ครับมาจากรุ่นไดส์นะครับรองเท้าเขาไม่ได้ทำมาแค่เสริมดวงอย่างเดียววัตถุดิบและคุณภาพของรองเท้าเขาก็ทำมาคือเกรดพรีเมียมครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็จะมีไซส์ตั้งแต่ 38 ถึงไซส์ 44 ส่วนคนที่อยากสั่งจองนะครับก็สามารถสั่งจองได้ที่เพจ Breaker Futsal ครับ รอดูวันที่ลีกเปิดผมจะใส่รองเท้าคู่นี้ลงไปสนามถ้าผมไม่เจ็บก่อนผมจะเป็นดาวซัลโวไทยลีกในปีนี้